หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> สวัสดี BAZAARThailand นะคะ ก็วันนี้อยู่กับแจนใบบุญอรุณปรีชาชัยค่ะ ก็เป็นนางแบบ ตอนนี้งานหลักๆของแจนก็อยู่ที่นิวยอร์ก ลอนดอน แล้วก็มิลาน ปารีสค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักอยู่ที่นู่นเลย ถ้าพูดถึงความ challenge ณตอนนี้สำหรับแจน ซึ่งแจนค่อนข้าง success ในอาชีพนางแบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ถ้าความท้าทายคือนางแบบอะค่ะ มันถึงจุดจุดหนึ่งอะมันก็ถึงจุด peak เนาะ มันก็จะแบบตั้งคำถามแล้วว่าอนาคตจะยังไงต่อ คุณจะ make money ได้ไหม แล้วคุณจะได้โชว์อะไรใหม่ๆไหม อันนั้นคือความท้าทายอย่างมากสำหรับแจนณตอนนี้ค่ะ ถ้าโปรเจกต์การทำงานตอนนี้ก็อยากให้ติดตามแจนว่าจะมีจริงๆจะมีแคมเปญสำหรับแบรนด์ทางยุโรปที่แจนได้ถ่ายไปก็ติดตามค่ะ พูดถึง future ในชีวิตแจนเอ่อแจนคิดว่าสำหรับอาชีพนางแบบอะคือแจนทำมาแล้วอะนะตอนนี้นะคะ ครึ่งชีวิตของแจนมันเหมือนเป็น whole life ของแจนแล้วอะแจนก็อยากจะทำต่อไปจนตัวเองแก่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะทำให้ได้นานมากที่สุด เพราะแจนรักอาชีพนี้มาก แล้วก็ในอนาคต อยากใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย แล้วก็อยากอยู่ที่ลอนดอนด้วยค่ะ จริงๆ บั้นปลายชีวิตแจนอะแจนมีอาชีพในฝันจริงๆแล้วอยากเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรดีอะ farmer คืออะไรก็เป็นอาชีพที่ใกล้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะตอนเด็กๆอาจารย์โตมากับแบบแม่พากับไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ชอบอะไรแบบนั้นนะคะ คือในฝันอยากมีอยากมีฟาร์มเป็นของตัวเอง ถ้าพูดถึงเรื่อง health เอ่อ and beauty สำหรับตัวแจนนะคะ ก็เรื่อง health ตอนนี้แจนกำลังปรับอาหารให้คืออยากดูแลหุ่นแหละ พูดตามตรงว่าอยากให้ keep หุ่นนี้ไปตลอดชีวิต ก็ดูแลเรื่องอาหารหันมากินโปรตีน shake หรือว่าทานวิตามินเยอะขึ้น แล้วก็เรื่อง beauty คือแจนก็มีเคล็ดลับก็คือการไป <laughs> คลินิกทำทรีทเมนต์บ้าง แต่แจนพยายามจะ keep หน้าตัวเองให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเยอะด้านในนะคะ ก็จะเป็นทรีทเมนต์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ body and mind ใช่ไหมคะ body and mindset ก็จะเป็นคนที่ positive thinking ตลอดเวลา ซึ่งสำคัญมากมันส่งผลกระทบต่อ healthy ข้างในด้วย ก็เวลาแจนแบบ casting ที่ Fashion Week อะค่ะ มันเจอแบบความกดดันเยอะมาก ไป casting แล้วไม่ได้โชว์ เจอแบบคู่แข่งเยอะมาก แล้วบางทีภาษาเราพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ พูดภาษาอิตาเลียนไม่ได้ เออมันเจอความกดดัน แจนก็ใช้ความคิด เอ่อด้านบวกมาใช้ว่า โอเค ถ้าไม่ได้โชว์นี้ไม่เป็นไรนี่ ก็ไป cast โชว์ต่อไป เดี๋ยวยังไงก็ได้ แล้วสุดท้ายมันก็จะออกมาผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ถ้าให้แจนเปรียบแฟชั่นกับ art เป็นเมนูอาหาร แจนขอเปรียบเป็นเอ่ออะไรดีอะข้าวราดแกง <laughs> เพราะแจนว่าเอ่อเวลาเขาตักข้าวราดแกงอะคะเขาจะให้ข้าวเปล่ามาจานหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะให้คุณเลือกว่าจะเอากับอะไร แจนก็เปรียบว่าอ่ะมันเหมือนงาน art อะเขาก็วาดลงกระดาษเปล่า กระดาษเปล่าก็คือข้าวเปล่า แล้วกับข้าวก็คือสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า makeup cosmetic accessory ต่างๆเอ่อไอเดียความคิดลงมาใส่ นั่นแหละค่ะจะขอเปลี่ยนเป็นเปรียบเป็นเอ่อข้าวราดแกง จริงๆถามว่าชอบชุดไหนวันนี้ จริงๆมีหลายชุดเลย แต่อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านลุ้นกันว่าชุดไหนจะเป็นปก เพราะว่าชุดนั้นอะคือคือแจนมีในหัวแล้วแหละ แต่แจนยังไม่อยากบอกขอเป็น secret ก็ให้ไปติดตามกันคือลุคนั้นแหละค่ะที่แจนชอบ